อ่า สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับรายการ H-TWOGAME นะครับผม วันนี้ เนื่องจากว่าเกม Dead by Daylight ตอนนี้นะครับ เขามีตัว เซิร์ฟเทส นะครับ อัปเดตใหม่ว่าจะมีฆาตกรครับ Survivor ใหม่นะครับผม ผมก็จะมาเปิดให้ทุกท่านดูว่าฆาตกรใหม่ ชื่อว่า The Bright The Bright ความยากขั้นกลางฆาตกรผู้ปราดเปรียวนะครับ สามารถพุ่งทะยานไปข้างหน้าพร้อมชนสิ่งกีดขวาง ทำให้ผู้รอดชีวิตบาดเจ็บได้ perk ก็มี นี่คือชุดนะ มันก็มีชุดอะไรเนี่ย เฮ้ย เสื้อคลุมยาวลึกลับ จอมทำลายกระดูก เครื่องรางนี่ไม่เกี่ยวแล้ว ข้อมูลตัวละครก็มี perk อุ้งมือมังกร หลังจากแตะเครื่องปั่นไฟผู้รอดชีวิตคนแรกที่ทำอะไรกับเครื่องปั่นไฟใน สามสิบ วินาทีถัดไปจะกรีดร้อง ทำให้เปิดเผยตำแหน่งของตัวเองเป็นเวลา สี่ วิ และติดสถานะปลอดกำบัง เป็น หกสิบ ถ้าใครไปแตะเครื่องปั่นไฟนี่โคตรซวยเลย คำสาปเชิดชูเลือด แล้วก็คำสาปไม่รู้จักตาย ผมว่ามันก็น่าจะโกงอยู่แล้วนะ สาม perk ของมันนะ ไปดูเซอร์มันดีกว่านะครับ Survivor ก็จะเป็น เฟลิกลิเชอร์ เฟลิเทอร์นี่มา เฟลิกลิเทอร์ มาดูชุดสิ แจ็คเก็ตพรีเมียม มีสองชุด เฮ้ย ชุดนี้สวยนะ ระดับโลก เฮ้ย กางเกงธุรกิจ ต้องเป็นนักธุรกิจแน่นอน กำเนิดจากอะไรไม่รู้ว่ามันยาวมากเลย ผมขี้เกียจอ่านเพราะผมจะไปลองเล่นแหละ จะลองกดดีผมจะเจอห้องไหม ผมโหลดมาตอนเช้าๆเลย เซิร์ฟ test มันมีอะไรเราก็อัพไปเถอะครับ มันไม่เกี่ยวข้องกับเซิร์ฟหลักแต่ถ้าผมดูแล้วนะ น่าจะหาห้องนะ แต่ผมได้ข่าวมาว่ามันจะมี map ใหม่ เอ้ย ไม่ใช่ map มี map ใหม่ มันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเนี่ย map ใหม่ แล้วก็พวกภาพกราฟิกในเกมนะ ภาพมันจะสวยขึ้นนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันเป็นทุกด่านไหม แต่ผมว่ามันน่าจะไม่ได้เป็นทุกด่านนะ น่าจะเป็นแค่บางด่านนะครับ แผ่นไม้อะไรเนี่ยปรับให้สวยขึ้นให้มันเหมือนจริงขึ้น แสงไฟ อะไรอย่างนี้นะครับ โอเค นี่ก็คร่าวๆก่อนนะครับผม เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ผมเจอห้องได้เล่นเลยแล้วกันนะครับ นะครับ อ่า โอเค ตอนนี้ผมเจอห้องเข้าเกมมาแล้ว เฮ้ย ผมได้เล่นด่านยามาโอกะครับ เฮ้ย นี่นะครับ ด่านยามาโอกะ มันเปลี่ยนใหม่นะ ดูสิ นี่ผมปรับภาพต่ำนะ ถ้าปรับภาพสูงนี่มันน่าจะสวยกว่านี้นะ เฮ้ย ปั่นไฟเลยล่ะเฮียปั่นก็ปั่น เฮ้ย เวลาซ่อมไฟ โอ้โห นี่ครับ มีการเปลี่ยนใหม่อย่างไฉไล มีสายไฟ โอ้โห อะไรเงี้ย อะไรเงี้ยด้วย เออ ผมว่ามันดีนะ มันทำ เนี่ย เออ มันทำเหมือนจริงขึ้น ผมว่าตรงนี้ดีมากเลย ไม่ใช่อย่างเก่านี่แบบว่าเหมือนแงะอะไรก็ไม่รู้ อันนี้นี่เออ แบบว่าเวลาใช้มือต่อสายไฟเจาะเจาะ กระแส ปั่นไฟเร็ว เพื่อนแม่งโดนนะ เพื่อนมันชุกอยู่แน่นอน ผมไม่ชินว่ะ เฮ้ย ภาพมันแบบว่าผมไม่ชินมากเลยเนี่ย มันแตกต่างจากแบบเก่าไปสิ้นเชิง โห แผ่นไม้เปลี่ยนใหม่ครับ ดูดิ แผ่นไม้เหมือนเหมือนจริงขึ้นนะครับ โอ้โห สุดยอด มันจะพาทัวร์ ปั่นไฟไว้ เฮ้ย มีเพื่อนแอบ นี่ผมเล่นตัวละครใหม่เลยนะ พับไม้แม่งเลย ลองดิ อืม เพื่อนแม่งล้มแล้ว เราต้องไปช่วยเพื่อน เฮ้ย ฆาตกรตัวใหม่ นี่ไง เดอะไบต์ เนี่ย ถ้ามันตี ไอ้ตัวนี้นะ ผม เมื่อวานผมไปดูคนฝรั่งเล่นมา มัน ถ้ามันตีติด กำแพงมันเนี่ย มันจะสามารถ อะไรวะ พุ่งมาได้เรื่อยๆอ่ะ ถ้ามันตีโดนกำแพง ปุ๊บ เนี่ย มันจะพุ่งมาได้อีก ตุบตุบน้องติด เออ ต้องโดนเนี่ย มาให้ทันหน้าทีวะ เฮ้ย ขอลองฮิวหน่อยเพื่อน โอ้ เฮ้ย ตู้ก็เปลี่ยนใหม่อ๋อตู้ดีปะ มาแล้ว เครื่องปั่นไฟระเบิด แกล้งเพื่อน <laughs> เซิร์ฟเทสไม่เป็นไรเว้ย ขำๆ ไปแล้ว เพื่อนลงแล้ว ไปแล้ว เฮ้ย ตะคงตะขอนี่ โอ้โห ดูเก่าเก่า มันเปลี่ยนเยอะนะ ผมไม่รู้นะ มันเปลี่ยน แต่ไม่น่าจะเปลี่ยนทุกด่านนะ แต่ด่านนี้มันเปลี่ยน เฮ้ย แต่ผมรู้สึกไม่ชินอย่างแรง <laughs> มันเปลี่ยนเป็นแบบนี้ ใหม่ๆอะนะ เราก็ไม่ชินกันอยู่แล้ว หน้าต่าง เฮ้ย หน้าต่างมันดูกว้างขึ้น เฮ้ย ผมว่าดูหน้าต่างมันดูกว้างขึ้นนะเนี่ย ถ้าจะจุฆาตกรนี่ น่าจะจุยากขึ้นนะ มันกว้างขนาดเนี้ย โอ้ แผ่นไม้นี้ วนได้ไม่นานแน่นอน ฆาตกรแหม มันให้ปั่นไฟได้ ฆาตกรเนี่ยมันมาทดสอบ เอ้ย ปาระเบิด มือไม้มันสั่น ปั่นเลย มามา คาร่าโดนแล้ว คาร่า ชื่อแนวญี่ปุ่นญี่ปุ่นนั่นเลย มิโดริ ชื่อญี่ปุ่นจัดๆเลย ทีมเราเนี่ย คนญี่ปุ่นมาเล่นป่าวะเนี่ย คนไทยวะ ผมว่าเกมนี้มันจะเริ่มกินสเปคขึ้นทุกวันทุกวันแล้ว ตั้งแต่มันเปลี่ยนกราฟิกขึ้น นี่มีกระแสไฟ มีกระแสไฟ เฮ้ย ผมว่ามันมาด้วยกัน มันไปช่วยเพื่อนมาแล้ว ปั่นเองก็ได้วะ ไปเถอะ ผมจะรอดูตรงประตูทางทางออกนี่มันจะเป็นยังไง โอ้ย มันกดพลาดบ่อยจังวะกูเนี่ย เอ้า ไอ้เหี้ยกดพลาดอีกแล้ว อะไรวะนี่ เฮ้ย แต่พอมาปั่นทางนี้แม่งก็เป็นอีกแบบหนึ่ง พอปั่นเมื่อกี้ก็จะเป็นไฟ เฮ้ย เฮ้ย มีคันโยกด้วย เอาเรื่องนะ ไอ้นี่ตัวละครเราเป็นช่างเปล่าวะเนี่ย ช่างกลมั้ย ไม่ใช่ละ เรียบร้อยเปิดได้แล้ว นี่ประตูทางออก ลองเปิดดูที มันก็เหมือนเดิมนี่ว่ะ ไหนลองเปิดดูดิ เฮ้ย หลอดเป็นสีส้ม มันก็ไม่ได้ต่างกันนี่ว่ะ ก็เหมือนเดิม มีเสียง เฮ้ย นี่ เฮ้ย เฮ้ย มันมีเสียงแบบว่านาฬิกา ด้วยนะเวลาเปิดเสร็จ เฮ้ย เพื่อนมันล้มแล้ว ไปช่วยเพื่อนเอง เฮ้ย ฆาตกรมันเล่นแล้วเนี่ย พบปะฆาตกร เวลาแม่งเดินตามมันก็ดูน่ากลัวอยู่เนี่ยไอ้เหี้ยตัวเนี้ย ตัวใหม่เนี่ย เฮ้ยมันยักหน้า ยักหน้าว่ะ อุ้ย เหี้ยโคตรเร็วอะ โอ้โห เหี้ย เฮ้ยโดนตีแล้ว ไปละ บ๊ายบาย โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ มาลองให้ดู โอเค ผมมาทดลองให้ดูเท่านี้นะครับ ว่าเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองฆาตกรให้ดูนะครับผม โอเค